สวัสดีครับทุกท่าน พบกับการรายงานข่าวสงครามรัสเซียยูเครนประจำวันที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะครับ วันนี้นั้นเราจะมารายงานสถานการณ์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเหตุการณ์มันอาจจะดีเลย์ไปประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ณ ขณะนี้นั้นทางมีการรบหนัก หนักที่สุดอยู่ในบริเวณของโดเนตสครับผม ซึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีรายงานมีรายงานว่าณขณะนี้นั้นในพื้นที่ของคาแนวรบระหว่างkhakivและ sumy ซึ่งอยู่ตรงจุดนี้ถึงจุดนี้นั้น ทางกองทัพยูเครนได้บอกได้ประกาศเตือนเฝ้าระวังอยู่อย่างสูงถึงที่สุด เพราะว่าณขณะนี้นั้นทางกองทัพรัสเซียได้เพิ่มการ เคลียร์ทุ่นระเบิดแล้วก็ปูทางให้กับ การโจมตีสำหรับกองกำลังขนาดใหญ่ครับผม เพราะว่ามีรายงานอีกว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นได้ทำการสะสมกำลังพลทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ตลอดจนรถถังและยานเกราะในบริเวณแนวรบใกล้ๆกับ sumyและkhakivในพื้นที่ของโอ โอทูบาแล้วก็ในพื้นที่แถบๆเบลโกรดครับผม แล้วก็ในส่วนของแนวรบเคอร์ซันนั้นก็ยังมีการรบประปรายอยู่เช่นเดิม แล้วก็ในส่วนของแนวรบชาซิฟยาแล้วก็อิซูมก็มีการรบหนักอยู่เช่นกัน แล้วก็ในเขตพื้นที่ของซาโปริเซียก็เช่นกันครับผมมีการรบ รีโต้กันไปมาแล้วก็ มีไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นนัยสำคัญ ซึ่ง จากที่เมื่อวานนั้นแนวรบที่ราโบติเน่นั้นกองทัพรัสเซียได้บุกเข้าไป ในพื้นที่ของกองทัพยูเครนเพียงเล็กน้อยครับผม แต่ตรงจุดนี้นั่นเอง แล้วก็การรบที่สำคัญที่สุดก็ยังอยู่ที่แนวรบของออกเทเรไทเน่ครับ ออกเทเรไทเน่นั้นหลังจากที่กองทัพรัสเซียนั้นได้ทำการยึดพื้นที่ตรงหมู่บ้านออกเทเรไทเน่ ไปได้อย่างสมบูรณ์แล้วนั้นณขณะนี้นั้นก็ยึดหมู่บ้านโนโวบักมุติปกาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับผม ซึ่งในขณะที่ผมนั่งอ่านข่าวแล้วก็นั่งวิเคราะห์ข่าวอยู่นั้น ก็รู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกประหลาดใจนิดนึงครับเพราะว่าใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงสามวันในการบุกยึดหมู่บ้านโนโวบักมุติปกาครับ ซึ่งมีรายงานว่า ในพื้นที่ของออกเทเรไทเน่นั้นกองพลยานเกราะที่หนึ่งร้อยสิบห้าและกองพลปืนเล็กที่สี่สิบเจ็ดของกองทัพยูเครนนั้น ที่ได้ทำการรักษาเมืองออกเทเรไทเน่ได้ทำการแทรกซึมแล้วก็จัดเป็นกลุ่มเล็กๆทำการหลบหนีออกจากเมืองตรงจุดนี้ ซึ่งนั่นทำให้กองทัพรัสเซียนั้นสามารถ บุกยึด บุกยึดได้โดยสะดวกนั่นเองแล้วก็หมู่บ้าน โนโวบักมุติปกานั้นสาเหตุที่ทำให้กองทัพรัสเซียสามารถยึดคืนได้อย่างรวดเร็วนั้นเพราะว่าหมู่บ้านออกเทเรไทเน่ เป็นพื้นที่สูงข่มครับผม กองทัพยูเครนที่ประจำการอยู่ในโนโวบักมุติกาจำเป็นจะต้องถอยร่นออกไปเพราะว่าเสียเปรียบทั้งในด้านของยุทธศาสตร์แล้วก็ถูกถล่มด้วยอาวุธระยะไกลต้องถอยไปในหมู่บ้านของโซโลโวเวครับณตอนนี้การรบ ได้ย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านโซโลโวเวเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันอีกครั้งใน ช่วงท้ายๆคลิปครับผมโนโว คาลิโนเวครับ ซึ่งณขณะนี้นั้นเกิดการต่อสู้รบอย่างหนักที่หมู่บ้านโคโลนา โนโวคาลิโนเวแล้วก็ อย่างที่ทราบกันว่าเป้าหมายหลักของทางรัสเซียก็คือเมืองคลามิวแล้วก็ ปิดล้อมเมือง อัคคันเฮลสเกโอ้อ่านยากอีกแล้วอย่างว่าที่ผมพูดไปในคลิปก่อนหน้าก็คือทำการปิดล้อมกองกำลังยูเครนตรงจุดนี้ครับและด้วยการสนับสนุน จากพื้นที่สูงข่มในหมู่บ้านของออกเคเลไทเน่ณตรงจุดนี้นั้นสามารถ สนับสนุนกองกำลังของกองทัพรัสเซียในการโจมตีพื้นที่ที่กองทัพยูเครนทำการวางกำลังอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็หมู่บ้าน โนโวบักมุติปกาที่ถูกยึดครองโซนนี้ก็เป็นฐานกำลัง ในการหมู่บ้านยึดครองหมู่บ้านโซโลโวเวแล้วก็ด้วยการสนับสนุนจากหมู่บ้านออกเคเลทเน่อย่างที่พูดไปก่อนหน้าก็สามารถทำให้โจมตีสนับสนุนกองกำลังของรัสเซียที่เข้าโจมตีหมู่บ้านโซโลโวเวได้อีกทางหนึ่งครับผม อันนี้เราจะไปเร็วกันหน่อยนะครับนี่คือสภาพของหมู่บ้านออกเทเลไทเน่แล้วก็หมู่บ้านโนโวบักมุติปกาซึ่งตอนนี้นั้น ถูกยึดครองโดยกองทัพรัสเซีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วและขณะนี้นั้นหมู่บ้านโซโลโวเว ก็กำลังถูกโจมตีด้วยพื้นที่สูงข่มที่เป็นอาวุธหนักนานาชนิดจากกองทัพรัสเซียแล้วก็กองกำลัง จะทั้งรถถังยานเกราะ ของกองทัพรัสเซียบุกเข้าโจมตีจำนวนพินเซอร์จำนวนสามด้านนั่นเองครับผม รายละเอียด โดยละเอียดของการรบที่หมู่บ้าน ออกเคเลไทเน่ โอเซเลไทนี่หรือแล้วแต่จะเรียกครับผมซึ่งหมู่บ้านโอเคเลไทเน่นั้นอยู่ในตำแหน่งของชานเมือง adeevka ครับชานเมือง adeevka อยู่ตรงนี้ซึ่งกองทัพรัสเซียยึดได้ตอนต้นเดือนประมาณช่วงเดือนสองเมษายนที่ผ่านมานั่นเองแล้วก็ณขณะนี้นั้นกองทัพรัสเซียก็ มันเป็นสัญญา countryside ก็คือมันเป็นแนวชายป่าครับผมที่เรียกกันว่าสัญญาหรืออารมณ์ประมาณว่าเป็นชายป่าที่อยู่ระหว่างหมู่บ้านนั่นเองกองทัพรัสเซียก็ทำการบุกตัดผ่าน แล้วก็ นี่หมู่บ้านออกคาเลไทเน่แล้วก็สลาโวเวก็อยู่ตรงแถบๆนี้ครับทำการยึดพื้นที่เข้าตัดผ่านพื้นที่ตรงนี้เข้ายึดพื้นที่สูงข่ม เข้าโจมตีตั้งแต่วันที่สิบสาม เมษายนแล้วก็สามารถตัดผ่านแนวชายป่าได้ประมาณวันที่ยี่สิบสองเมษายนครับผมแล้วก็ตัดผ่านแนวชายป่าได้ตั้งแต่วันที่สิบสามเออเข้าบุกโจมตีแนวชายป่าตั้งแต่วันที่สิบสาม เมษายนแล้วก็เข้าประชิดเมืองออกคาเลไทเน่ซึ่งเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ครับผม เป็นวันที่ยี่สิบสองเมษายนและใช้เวลาประมาณสามวันครับในการบุกยึดออกคาเลไทเน่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หมู่บ้านของโนโวบักมุติปกาซึ่งอยู่ตรง มันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ต่ำกว่าออกเคเรไทเน่ครับผมซึ่งกองทัพรัสเซียนั้นสามารถยึดพื้นที่ตรงจุดนี้ได้ไปราวๆในเวลาประมาณไม่ถึงสามอาทิตย์ครับผม หรือราวๆยี่สิบเอ็ดวันในการยึดครองตรงจุดนี้ ดังนั้นแล้ว ในชานเมือง adeevka แล้วก็ในเขตพื้นที่ adeevka ทั้งหมดกองทัพรัสเซียสามารถยึดครองได้ราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้เหลือเมืองอยู่ที่สลาโวเวซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันถึงต่อในหัวข้อต่อไปครับ อย่างที่เกริ่นมาก่อนหน้านี้นั้นทางกองทัพรัสเซียหลังจากยึดออกเทเลไทเน่ทรงจุดนี้ได้แล้วก็โนโวบักมุติปกา ที่ ทำการตัดผ่าน สัญญาคันที่ไซต์หรือว่าแนวป่าสัญญาตรงนี้ซึ่งมันจะมีถนน มันจะมีถนนหลักอยู่สองสายครับผม และณขณะนี้นั้นทางกองทัพรัสเซียนั้นก็ได้ทำการ โจมตีเพื่อขยายทางส่งกำลังบำรุงเข้าสู่เมืองออกเคเรไทเน่แล้วก็โนโวบักมุติปกา ซึ่ง ย้อนกลับไปที่เมืองสเตโพเวครับสเตโพเวนั้นเป็นเมืองที่อยู่ชานเมือง adeevka ทั้งในทิศตะวันออกซึ่งเป็นฐานกำลังในการเข้าตีเมืองเบอร์ดาชี ซึ่งเมืองเบอร์ดาชีนั้นทางกองทัพรัสเซียนั้นก็ครอบครองได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมขับไล่กองทัพยูเครนให้ถอยร่นออกไป ให้ถอยร่นออกไปของจากเมืองเบอร์ดาชีตรงจุดนี้ครับผม ซึ่ง ทางกองทัพยูเครนนั้นอาจจะต้องถอยร่นไปถึงเมืองโนโวโพรฟสเก้เลยทีเดียวเพราะว่าณตรงจุดนี้นั้น ทางกองทัพยูเครนนั้นอยู่บนพื้นที่ต่ำกว่าของกองทัพรัสเซียนั่นเองหลังจากยึดโนโวบักมุติปกาได้แล้ว ก็จะถูกโจมตีจากกองทัพรัสเซีย ที่ได้รับการสนับสนุนจากโนโวบักมุติปกาตรงนี้แล้วก็ออกเคเลไทเน่ตรงนี้เข้าโจมตีแล้วก็เข้ายึดเมือง เข้ายึดพื้นที่ตรงจุดนี้ได้แต่จะก่อนจะทำอย่างนั้นได้นั้นกองทัพรัสเซียจะต้องยึดเมืองสโลโวเวได้ซะก่อนครับ แต่ด้วย การคาดเดาจากหลายๆแหล่งข่าวซึ่งเมืองสโลโวเวนั้นอาจจะอยู่ได้ไม่นานครับเพราะว่าเมืองออกโคเลไทเน่นั้นเป็นพื้นที่สูงข่มและก็ง่ายต่อการส่งกำลังบำรุงของทางกองทัพรัสเซียซึ่งณขณะนี้นั้น ทางกองทัพรัสเซียนั้นก็ได้ทำการโจมตีเมืองสโลโวเวแล้วก็ผลักดันกองทัพยูเครนให้ถอยร่นออกไป ออกไปจากเมืองสโลโวเว แล้วก็ กองทัพยูเครนอาจจะต้องถอยร่นไปถึงเมืองโซคิว โดยใช้เส้นทางภูมิประเทศสลับกับแต่ว่าณตรงนี้นั้นเป็นชายป่าสลับกับทุ่งโล่งครับณตรงจุดนี้อาจจะถูกกองทัพรัสเซีย ยิงด้วยอาวุธระยะไกลตลอดจนโดรน เอฟ พี วี แล้วก็จรวดต่างๆในระหว่างการถอยทัพก็เป็นได้ครับผม แล้วแต่เมืองโนโวโพรพสเก้นั้นก็เป็นเมืองที่ว่า สำคัญของกองทัพยูเครนอีกส่วนหนึ่งเพราะว่ากองทัพยูเครนนั้นต้องใช้เมืองนี้เป็นฐานส่งกำลังบำรุงในการ เข้าโจมตีตอบโต้แล้วก็ต่อต้านกองทัพรัสเซียที่เมืองสโลโวเวแล้วก็พื้นที่ในจุด นี้ครับผมพื้นที่ในจุดนี้ เปลี่ยนสีเป็นสีดำพื้นที่ตรงจุดนี้ครับแต่ว่าพื้นที่ตรงจุดนี้นั้นได้ถูกกองทัพรัสเซียนั้น ยึดพื้นที่สูงข่ม แล้วก็ งานของกองทัพรัสเซียนั้นก็คือยึดเมืองเบอร์ดาชีแล้วก็สเตโพเวเพื่อทำการปิดล้อมพื้นที่ตรงจุดนี้ครับผม หากว่ากองทัพยูเครนที่อยู่ในพื้นที่ ปิดล้อมตรงนี้ยังไม่ถอนกำลังออกไปจนถึงเมืองโนโวโพรพอฟสเก้นั้นก็จะถูกกวาดล้างแล้วก็ก็จะถูก ตัดกำลังตรงจุดนี้ไปได้ณขณะนี้นั้นทางเลือกของกองทัพยูเครนก็คือถอยกลับมาเมืองโนโวโพรพอฟสเก้หรือว่าเมืองโซคิวครับซึ่งจะเป็นแนวรับ ใหม่ของกองทัพยูเครน ก็ ทางกองทัพรัสเซียนั้นก็ทำการยึดเมืองออกคเลไทเน่แล้วก็สลาโวเว ตลอดจนเมืองเบอร์ดาชี แล้วก็เมือง อัคคาเนลสเก้ แล้วก็เมืองโนโวคาลิโนเวแล้วก็คลามิวเพื่อทำการ liberate แล้วก็ทำการสร้างแนวกันชนระหว่างเมือง adeevka นี่ต่อไปครับผมและเมือง adeevka ก็คือ ถ้าเทียบกับแผนที่ก็คืออยู่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เสริมอีกหน่อยก็คือ ถ้าหากว่าแนวรับระหว่างเมือง โนโวโพรพอฟสเก้แล้ว โซคิวโพรพอฟสเก้แล้วก็โซคิวตรงนี้ แตกเมื่อไหร่ แนวรับต่อไปของกองทัพยูเครนก็คือเมือง เยเฮนิปกาแล้วก็เมืองวอสโคซึ่งเป็นเมืองคู่อยู่ตรงนี้ครับเขาเป็นสามารถส่งกำลัง แล้วก็ส่ง ความป้องกันป้องกันแล้วก็ส่งกำลังสนับสนุนซึ่งกันและกันได้ แล้วก็เมือง เยเลนิปกาแล้วก็วอสโคแล้วก็เมืองโซคิวสองเมืองนี้นั้นจะเป็นแนวปราการสำคัญในการรักษาแนวทางอันนี้แนวเส้นทางส่งกำลังบำรุงซึ่งเป็นแนวทางรถไฟแล้วก็ทางหลวงตลอดจนปราการธรรมชาติที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันว่ากองทัพรัสเซียนั้น จะสามารถรบเติมส่วนนี้ได้ไหม ซึ่งทางกองทัพรัสเซียนั้นหลังจากยึดอดิบยึดเมือง adeevka แล้วก็พื้นที่โดยรอบได้สำเร็จเป้าหมายต่อไปนั้น แน่นอนว่าก็จะเป็นการยึดครองเส้นทางรถไฟแล้วก็เส้นทางส่งกำลังบำรุงเพื่อยึดเพื่อติเพื่อยึดครองพื้นที่ส่วนนี้ แล้วก็นั่นเองครับผม บุกเข้าไปตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นเส้นทางเส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางในทางหลวงแล้วก็มีเส้นทางรถไฟ ตลอดจนพื้นที่ธรรมชาติแต่ว่าในเส้นในส่วนของเมืองเบอร์ดาชีนั้น โนโวโพรพอฟที่จะมาบุกเมืองโนโวโพรพอฟสเก้นั้นส่วนใหญ่จะเป็น ทุ่งหญ้าแล้วก็สลับกับชายป่าแล้วก็เป็นทุ่งนาครับผมดังนั้นแล้วการจะบุกตัวนี้ได้เต็มกำลังนั้น ก็จะต้องรอให้พื้นดินแห้งซะก่อนซึ่งเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนครับผมแต่ว่าถ้าหากว่า พื้นดินแห้งแล้วผ่านพ้นฤดูใบไม้ผลิช่วงไปแล้วหลังจากที่ทางทิศตะวันออกก็คือบุกทางเมืองของเบอร์เดชีเข้าสู่เมืองโนโวโพรอฟสเกแล้วก็ทางทิศตะวันตกผ่านเมืองอัคคาเนสเกแล้วก็เมืองออกเคเลไทเน่แล้วก็ บุกผ่านเส้นทางโซโลโวเวนั้นก็จะสามารถโจมตีเข้าสู่เฟสต่อไปของ การบุกของกองทัพรัสเซียได้เป็นจำนวนสามทางได้เช่นกันครับ แล้วก็สำหรับการรายงานข่าวและสรุปสถานการณ์สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากท่านมีความคิดเห็นประการใดหรือว่ามีข้อเสนอแนะอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์มา ใต้คลิปได้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็เพิ่มยอดการเข้าถึงด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับทุกท่านอ้อยแล้วก็ช่องของเราก็มีกลุ่มเทเลแกรมกันแล้วนะครับเอาไว้ลงงานที่มันไม่ผ่านกองเซ็นเซอร์ YouTube เพราะว่าเวลามีเนื้อหาหรือว่ามีอะไร ที่มันอ่อนไหวกับทาง YouTube เขามักจะติดเหลืองติดแดงทำให้ จำกัดการมองเห็นของคลิปทำให้คนมองไม่ค่อยเห็นคลิปนั่นเอง แล้วก็ช่วยเชิญร่วมด้วยช่วยกันครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้การสนับสนุน สำหรับวันนี้คงพอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับทุกท่าน